เฮ้ยน้
เฮ้ยว่าไง
ได้ข่าวว่าอีห้องสามอะที่มันเป็นหมูเด้งหมูเด้ง
ใช่เหรอ
เออใช่มันอะ ไปชนคนตายแล้วมันก็ขับรถหนีอะ
ใช่เหรอเหมือนกูได้ยินข่าวนี้อยู่นะ
เออไม่รู้ว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอม
เอองั้นเราไปถามมันกันปะ
เออ
ไปดิปะ
ไป
ไปนั่นไงมันอยู่นั่นไงไปดิปะ ไปเลยไปเลย เฮ้ยสนุกได้ข่าวว่าแกไปขับรถชนคนตายแล้วหนีเหรอ
เออใช่เงินก็ไม่จ่ายเงินก็ไม่จ่าย
เออ
อะไรยังไม่ได้ไปขับรถชนใครเลย
เชื่อได้ไหมเนี่ย
ก็เราได้ยินมาจากพี่ม.5
แล้วพี่ม.5เชื่อได้หรือเปล่า
เชื่อได้
ขับรถไม่เป็นเลย
เชื่อได้เพราะว่าเขามั่นใจ
ใช่
นี่น้องๆน้องๆทำอะไรกันอยู่หรอนั่งนินทาใครแน่เลย
เนี่ยพี่รู้จักไอ้น้ำหนาวห้อง8ไหม
รู้จักทำไมหรอ
หนูได้ยินว่ามันไปซ้อนรถผู้ชายมา เห็นว่าน่าจะท้องด้วยแหละ
เออเหมือนไปกับผู้ชายไปเข้าห้องแล้วไม่มีอะไรกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บพี่เจอตัวแล้วถามมันเลย
ไงน้ำหนาวพี่มีอะไรจะถาม
มีอะไรคะ
มีคนบอกว่าน้ำหนาวอ่ะไปนั่งซ้อนรถผู้ชายแล้วก็ไปห้องมาหรอ
เฮ้ยไม่ใช่นะเมื่อวานน่ะพี่ชายหนู
ใช่หรอแต่มีคนบอกพี่มาอย่างนี้นะ
จริงเหรอ แน่ใจนะว่าเป็นพี่ชาย
ใช่พี่ชายเราทำไมอ่ะ
พี่ชายต่างมารดาหรือเปล่า
พวกเธอไม่เชื่อเราหรอพวกเธอได้ยินข่าวมาจากไหน
ที่ม.5เล่ามาให้ฟัง
แล้วพวกแกเชื่อหรอ
เราไม่รู้ว่าเขาเล่ามาเราก็เลยเชื่อไปงั้นแหละ
เราถึงมาถาม
แล้วมันจริงหรือเปล่าล่ะ
ไม่จริง
แล้วพี่ชาย
ให้พวกแกไม่เชื่อ ฮัลโหลพี่มาที่แปลงเกษตรหน่อยสิมันมีคนมาใส่ร้ายหนูอ่ะ โอเคพี่รีบมานะแกรอพี่ชายเราเลย
นี่คนนี้เลยนี่หว่าคนที่นั่ง
เนี่ยพี่เรามาแล้ว
ใครชอบฉัน
อุ้ยหนูไม่ได้ว่านะ
นี่น้องฉันฟังให้ฉัน
ใช่
ตอบที่
ก็พี่ม.5เล่าให้หนูฟังมา
แหละ
แต่จะเรียกมาให้ดูเลย
ไหนคนไหนคนไหน
คนไหนอยากเห็นจังเลย
มาแล้วพี่ฉันมาแล้ว
เนี่ยคนนี้แหละ
นี่ไอ้แกรู้ได้ไงว่าน้องฉันไปซ้อนท้ายผู้ชาย
ใช่
ก็ฉันเห็นมากับตา
ตอนไหนไม่ทราบ
ฉันเห็นเมื่อวานเห็นเมื่อตอน3 โมง
เหรอน้องฉันกลับบ้านกับฉัน
ใช่ค่ะหนูกลับบ้านกับพี่คนนี้
ฉันไม่รู้ว่าเป็นเธอ ฉันก็คิดว่าเป็นเธอก็เห็นผมสั้นเหมือนกัน
พี่ใส่ร้ายหนู
ไหนเห็นหน้าฉันจะ
ไม่เป็นไรค่ะแล้วพวกเธอล่ะ
เราขอโทษนะที่เอาเรื่องเธอไปนินทามั่ว
เนี่ย
ขอโทษนะ
เรื่องไปถึงไหนตอนไหนกันแล้วก็ไม่รู้
เช็คให้ชัวร์ก่อนแชร์